เมื่อไม่นานมานี้ผู้ใช้โซเชียลจีนคนหนึ่ง เขาก็ได้พูดถึงโฆษณาที่เคยฉายเมื่อหลายปีที่แล้ว คนไทยหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นตัวโฆษณา แต่ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงอยู่บ้าง นั่นก็เพราะโฆษณาชิ้นนี้ฉายที่ประเทศจีน แต่จ้างทีมไทยทำให้ แอดหาต้นฉบับไม่เจอ เจอแต่ของที่เจ้าของโพสต์เขาพูดทับ แต่ว่าเนื้อหาประมาณนี้ค่ะ
爸妈，
女儿带男朋友见家长，
这是小陈。
岳父杀气腾腾，一脸嫌弃。男朋友很尴尬，
你是哪里毕业？
只好举起了自己名牌大学的毕业证。岳父一脸懵逼，心想这小子有点厉害啊。岳母接着又问。
你住哪里呀？
嗯，
哦，哎，
不错不错。
不错的呀。
小陈接连晒出了房产证、奔驰车、银行卡，岳父岳母大人直接被震惊了，
啊！
剧情也推向了高潮。
服务员，服务员，
哎呀，小陈啊，
点菜，点菜。是审查就该这么严格。
โฆษณาเป็นภาษาจีนหมด แต่มีกลิ่นอายไทยชัดเจน จนเจ้าของโพสต์เขาต้องตั้งคำถามแล้วก็สาธยายลงในคลิปว่า หลายคนชื่นชอบโฆษณาไทยเพราะมีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมแบรนด์จีนถึงไม่ค่อยใช้สไตล์โฆษณาแบบไทยเลย คำตอบอาจอยู่ในวิดีโอนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผู้กำกับโฆษณาชื่อดังของไทยอย่างคุณธนนชัย ได้ร่วมงานกับแบรนด์จีนในโฆษณาชื่อ Meet the Parents เรื่องราวมันเริ่มต้นมาจากลูกสาวพาแฟนหนุ่มมาพบคุณพ่อ แค่เริ่มต้นคุณพ่อก็แสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนแล้ว ฝ่ายลูกเขยที่รู้สึกกระอักกระอ่วน จึงหยิบใบปริญญาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังออกมาโชว์ หวังสร้างความประทับใจ พ่อตาก็เริ่มลังเล คิดว่าลูกเขยคนนี้อาจจะไม่ธรรมดา ไม่หยุดแค่นั้น ลูกเขยยังค่อยๆ งัดหลักฐานความมั่นคงทางการเงินออกมาโชว์ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดอสังหาริมทรัพย์ บัตร Mercedes-Benz และอื่นๆ เรียกได้ว่าจัดเต็มจนพ่อตาแม่ยายอึ้งไปเลย แล้วโฆษณาก็ยิงเข้าช่วงสินค้าว่า ถ้าทำบัตรกับบริษัทนี้ ทางบริษัทจะตรวจสอบข้อมูลของคุณอย่างละเอียด จนมั่นใจว่าคุณคือคนที่ผ่านเกณฑ์อย่างแท้จริง โฆษณาชิ้นนี้มีกลิ่นอายความเป็นโฆษณาไทยอย่างชัดเจน ทั้งอารมณ์ขัน การเล่าเรื่อง และยังใช้ผู้กำกับรวมถึงนักแสดงจากประเทศไทยด้วย เปิดตัวครั้งแรกบนเว่ยป๋อในปี สองพันสิบเจ็ด แค่วันเดียวก็มีผู้เข้าชมทะลุ ห้าสิบ ล้านวิว แต่แน่นอนว่าเมื่อมีกระแสแรงก็ย่อมมีเสียงวิจารณ์ตามมา ฝ่ายที่ชอบบอกว่าโฆษณานี้ทั้งสร้างสรรค์ ฉลาด ขำขัน และกล้าเล่นกับความจริงในสังคมอย่างตรงไปตรงมา ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่าโฆษณานี้ส่งเสริมค่านิยมผิดๆ มองคนที่วัตถุมากเกินไป บางคนถึงขั้นบอกว่าเป็นการบิดเบือนคุณค่าทางสังคม การที่ประเทศจีนไม่นิยมทำโฆษณาสไตล์ไทย มีเหตุผลหลักๆอยู่ สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง คือเวลาไม่พอ โฆษณาไทยมักใช้เวลานาน เพราะต้องเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดและลึกซึ้ง ในขณะที่โฆษณาในจีน โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มออนไลน์หรือโทรทัศน์ มักจำกัดเวลาไว้แค่ สิบห้า วินาที การเล่าเรื่องในเวลาที่จำกัดขนาดนี้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสื่อสารได้อย่างลึกซึ้งแบบโฆษณาไทย ข้อที่ สอง ความเสี่ยงจากการถูกวิจารณ์ ความคิดสร้างสรรค์ในโฆษณาไทยหลายๆชิ้น อาจนำไปสู่การถกเถียงกัน ซึ่งในจีนโฆษณาที่ก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์มากเกินไป อาจถูกถอดออกจากแพลตฟอร์มได้ทันที แบรนด์ส่วนใหญ่จึงเลือกความปลอดภัยไว้ก่อน ความคิดสร้างสรรค์จึงกลายเป็นเรื่องรอง ข้อที่ สาม ขนาดประเทศและความหลากหลายของผู้ชม ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้ว ประเทศจีนมีขนาดใหญ่มากจริงๆ ผู้บริโภคมีความแตกต่างกันมากเกินไป โฆษณาที่เฉียบแหลมมากเกินไปอาจเข้าไม่ถึงผู้ชมบางกลุ่ม ทางแบรนด์จึงต้องทำโฆษณาให้เป็นกลางที่สุดเพื่อให้ทุกคนพอใจ ซึ่งขัดกับวิธีคิดแบบโฆษณาไทยที่มักเน้นอารมณ์หรือมุมมองเฉพาะทาง แล้วเขาก็ทิ้งคำถามส่งท้ายเอาไว้ว่า แล้วพวกเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงกันล่ะเนี่ย และคำถามของเขาก็มีคนจีนมาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ประมาณ สองพัน คอมเมนต์เลยนะคะ เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าเป็นเพราะกฎระเบียบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจีน ที่ไปจำกัดเนื้อหาในวงการภาพยนตร์และซีรีส์ในประเทศ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าระดับการยอมรับและการเปิดใจของผู้ชมก็มีอยู่แค่นี้เอง ฉันเลยไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่ไปจำกัดใคร คนต่อไปนะคะ โฆษณาจีนชอบทำเว่อร์ๆชอบตะโกนสโลแกนให้ติดหูซ้ำไปซ้ำมาสามรอบห้ารอบ หรือไม่ก็เอาเพลงมาดัดแปลงแบบฝืนๆจนดูน่าอาย คอมเมนต์ต่อไป จู่ๆก็ตระหนักได้ว่าสาเหตุที่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของจีนกำลังถดถอยหรือไม่เคยเติบโตเลย เป็นเพราะมีการแทรกแซงแบบสามมุมมองมากเกินไป จนไม่มีพื้นที่ให้แซวหรือขบขันแม้กระทั่งจะพูดคุย สามมุมมองที่เขาพูดถึงก็คือ มุมแรกคือฝั่งที่ชอบ มุมที่สองคือฝั่งที่ไม่ชอบ และมุมที่สามก็คือมุมมองของบริษัทโฆษณานะคะ คนต่อไปก็บอกว่า ประเทศไทยสามารถเอาสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่ฟังไม่เพราะ หรือสิ่งที่ฟังดูไม่ดีมาถ่ายทำออกมาในรูปแบบที่มีอารมณ์ขันได้ แต่จีนกลับต้องใช้คำว่าค่านิยมที่ถูกต้องมาปฏิเสธสิ่งที่จริงที่สุดในชีวิตแบบนั้น อันนั้นก็ออกอากาศไม่ได้ อันนี้ก็ถ่ายทอดไม่ได้ คนต่อไปนะคะ พูดกันตรงๆเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือทางสังคม ต่างก็ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับความจริงกันทั้งนั้น ทั้งที่ความเป็นจริงในสังคมส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่กลับดื้อดึงที่จะไม่เผชิญหน้ากับพฤติกรรมแย่ๆเหล่านี้โดยตรง คอมเมนต์ต่อไป ทัศนคติเกี่ยวกับการแต่งงานที่ยึดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ มันก็แทบจะเห็นได้ทั่วไปในประเทศของเรานะ แต่กลับเอามาพูดกันอย่างเปิดเผยไม่ได้ พอมีใครเปิดโปงขึ้นมา พวกที่อวดว่ามีค่านิยมที่ถูกต้องก็จะออกมาประณามกัน ทั้งที่ในชีวิตจริงตัวพวกเขาเองก็มีทัศนคติเรื่องการแต่งงานแบบนี้เหมือนกัน คนต่อไปนะคะ เพราะเวลาที่เรายืนอยู่เฉยๆ พูดยังไงก็ไม่ปวดเอว อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยของจีนนะคะ ประมาณว่าพูดง่ายเพราะไม่ใช่ตัวเองที่เดือดร้อนนี่ เวลาเห็นโฆษณาของคนอื่น ทุกคนก็ใจกว้างได้ไม่จำกัด แต่ถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองโดยตรง หลายคนจะรู้สึกว่าตัวเองถูกล่วงเกิน คนต่อไปก็มาพร้อมอิโมจิหัวเราะว่า โฆษณามันสมจริงเกินไปก็เลยเกิดการเถียงกันไง เม้นต่อไปบอกว่า คุณอาจจะยังไม่รู้นะ กฎหมายโฆษณาของจีนข้อแรกเลยก็คือ ห้ามขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของสังคม แค่ข้อนี้ข้อเดียวโฆษณาไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกแบนในจีนแล้ว เม้นต่อไปก็บอกว่ายังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ลืมพูดไป คือบริษัทในจีนส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่ใจร้อน ทุกอย่างในจีนนั้นเป็นแบบเร่งด่วน พวกเขาไม่ค่อยยอมรับแนวคิดที่ต้องใช้เวลาหลายสิบปี หรือแม้กระทั่งเป็นร้อยปีเพื่อสร้างแบรนด์หรูหรือแบรนด์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ และเรื่องนี้ก็สะท้อนไปถึงโฆษณาด้วย ส่วนใหญ่จะเลือกใช้วิธีโปรโมทสินค้าแบบตรงไปตรงมาและเร่งด่วน ส่วนเนื้อหาความคิดสร้างสรรค์ คุณภาพหรืออย่างอื่นๆนั้น บริษัทส่วนมากก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ คนต่อไปของไทยอ่ะสนุกแต่ของจีนไม่เลย เม้นต่อไปนะคะ แต่ฉันชอบมากเลยนะ ฉันหาดูโฆษณาไทยทุกวันน่ะ จบแบบหักมุมตลอด คนต่อไป โฆษณาของประเทศไทยให้แรงบันดาลใจมากๆ ส่วนโฆษณาของจีนแผ่นดินใหญ่คือจืดชืดสุดๆ ไม่มีอะไรโดดเด่นเลย เจอแต่โฆษณาแทรกระหว่างดูซีรีส์ออนไลน์ แถมจะปิดก็ต้องสมัครสมาชิกอีก คนสุดท้ายก็บอกว่า ฉันดูแล้วก็รู้สึกตลกมากนะ พวกที่บอกว่าแนวคิดผิดเพี้ยนยึดเงินเป็นใหญ่ เอาจริงๆนะ ถ้าอนาคตคุณมีลูกสาว คุณไม่อยากให้เธอใช้ชีวิตหลังแต่งงานอย่างสงบสุข ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเรื่องทองหรอ หรือคุณอยากให้เธอมีความรักแล้วกินน้ำเปล่าก็อิ่มอย่างนั้นสิ เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์คนจีนเกี่ยวกับเรื่องโฆษณา บางคนเถียงเรื่องเดิมๆกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ยันปัจจุบันเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ได้รู้อย่างหนึ่งนะคะว่าคนจีนเขาชื่นชอบโฆษณาไทยมากๆ นอกจากจะเห็นเขาเอาไปชื่นชมบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างไม่ขาดสายแล้ว เขาถึงกับจ้างผู้กำกับไทยและทีมงานไทยไปสร้างโฆษณาให้เขาเลย แต่ข้อจำกัดของพี่จีนก็เยอะเกิน แอดก็มีคำถามเหมือนคนจีนทุกคนนั่นแหละว่าเรื่องโฆษณาจีนทำแบบโฆษณาไทยไม่ได้จะแก้ปัญหากันยังไง แล้วทุกคนคิดว่าคำตอบนี้ต้องตอบว่าอะไรคะ คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า